ลำดับต่อไปเป็นพิธีถวายพัะตาหารเป็นสังฆทานสำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายสังฆทานคือกัลยาณมิตรมโนโทิปจัก,กรวาลธรรมและกัลยาณมิตรสุขจิตอุดมโชคสกุลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสับบุรุษย่อมให้ทานเช่นข้าวและน้ำ ที่สะอาดประณีตตามการสมควรอยู่เป็นนิดแด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยมสำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้นได้ชื่อว่าให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิคาหกดังต่อไปนี้คือให้อายุให้วันนะให้สุข,ขะให้ภาระ และให้ปฏิภาณผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วยท่านสาธุชนทั้งหลายบุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลายดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกล่าวคำถวายพัตตาหารเป็นสังฆทานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ หันธรรมยังพุทธสาภาขวะโตปุพภาคณมการังกะโรมาเสนาโมตาตสา อิมานิมาย่างพันเตพัตตานิพัตตานิสัปริวารานิสัปาริวารานิพิกขูสังคัสสะพิกขูสังคัสสะโอโนชยามาโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตพิกขูสังโคพิกขุสังโคอิมานิอิมานิ ภันตานี้ัตตานี้สปริวารานีสปริวารานีปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากังอัมหากังทีฆรัตังทีฆรัตังหิตายะหิตายะสุขายะสุขายะนิพพานายะจะนิพพานายะจะ ข้าแต่พระพิสุสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระพิสุสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายขอน้อมถวายพัตตาหารพัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระพิสุสงฆ์แด่พระพิสุสงฆ์ขอพระพิสุสงฆ์ขอพระพิสุสงฆ์จงรับจงรับ พัตตาหารพัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทินตลอดกาลนานเทินสาธุ ไกลกรวดน้ำอุทิศกุศลและรับพรพระกันนะให้รวมใจของเราหยุดนิ่งไปกลางดวงบุญที่เป็นดวงสว่างติดหน้านที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดวางใจเบาๆเข้าไปในกลางดวงบุญนั้นจนกระทั่งดวงบุญขยายความทั้งตึกนึกถึงผู้ที่เราจะตั้งใจอุทิศกุศลให้แบ่งบุญให้ ไม่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะมีชีวิตยอยู่หรือละลบไปแล้วก็ตามอันได้แก่ผู้มีพระคุณของเราทั้งหลายมีคุณแม่คุณพ่อปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษบรรพบตริย์ท,ที่รักษาพระพุทธศาสนารักษาแผ่นดินให้เรามาสร้างบรารมีจนบัดนี้ครูบาอาจารย์ญาติสนิทมิตสหายสัมพันธชนบุคคลเป็นที่รักของเราทั้งหลายรวมทั้งเทวดารักษาอยู่ของเรา เทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนาเทวดาที่เป็นสมาธิทิททั้งหลายอีกทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมาเราขอโหสิกรรมซึ่งกันและกันและแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้นแล้วเราตั้งใจรับพ่อนปลากันนะยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปะิตังตุมหังคิปเมวะสมิฉตูสัเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยธามนิโชติรโสยธาสัพพิทิอย

ราโยสุขีธีคายุโกอาวัสสปิติโยวิวัจจันโตสาพพโรโกวินาสตุมาเตภววครวันราโยสุขีธีคายุโก สิริสันิังมุทภาพชายโนจัตตาโรธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังอัะัะสัพพุทธานุภาเวนะสัพ Sawah tanuhabu yang nasabhe. สันตุอายวะทโกณวาวทกวสิริวทโกยสวะทากพลวะทโกวานวะฒากสุขวะทโกโหตุสัมทาทุขโขรยาเว กายสิทธิทังนามลาสุททิพยังสุขังพลังสิริอายุจะวานโนจะพวดตาบุตรจะยสวาสตวาสัจอายุจะเยวสิทธิอภว ปะพุทธานุภาเวนัสธาสอทิภาวันตุเตอภวตุสภพมังคลังรักันตุสภ ตั้งใจบูชาพระกันนะอระหังสัมมาสัมพุทธโธภะคะวะอาราหังสัมมาสัมพุทธโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภพิวาเทมิพุทธังภะคะวันตังอภพิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากาโตภควตาธรรมโมสวากาโตภะควตาธรรมโมธรรมังนามสา,มา,มามสามิธรรมงนามาสามิธรรมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนามามีสังฆนามามีสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรีย,ยงกันนะครับกรากราบกราบขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายและยอดนักสร้างบารมีทุกท่านพร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวาร ทั้งที่อยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลกจงมีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองในร่มเงาววรพระพุทธศาสนาให้สมปราถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการทุกโศกโรคภัยปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ให้มาลายหายสูญไปเป็นอสศจร์ให้มีอยู่ขายยืนยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีเป็นนาน,าน ปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงปร,ร,รมกายได้โดยง่ายพร้อมทั้งมีสมบัติมากมายสมบัติจักรพพรดตักไม่พร่องติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติและได้ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกคนเถอดสาธุเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบกราบกราบ